สวัสดีครับทุกคน ผม Vagunnia Channel วันนี้จะมีข่าวดีมาบอกทุกคนนะครับว่าผมมีแฟนเพจเป็นของตัวเองแล้วนะครับผม เพื่อนๆทุกคนสามารถติดตามข่าวสารแฟนเพจผมได้โดยการที่เพียงแค่เปิด Facebook พิมพ์คำว่า Vagunnia Channel แล้วก็กดไลค์นะครับผมเพียงเท่านี้เพื่อนๆทุกคนก็จะรู้วันเวลาที่ผมจะอัปเดตคลิปข่าวสารต่างๆมากมายนะครับ แล้วก็ใครที่สงสัยก็สามารถสอบพิมพ์สอบถามมาได้เลยนะผมผมพยายามตอบให้หมดทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับผมนะครับกับ Vagunnia Channel ในเกม Bayonetta ภาคแรกกันนะครับผมผมชอบพูดติดภาคอะไรนะก็ Bayonetta แหละครับผมมาภาคสองมันลง Wii U คงใจยังไม่ได้นั่นหละ <laughs> โอเคแล้วก็ไปต่อกันเลยกับ Chapter หนึ่งของเกม Bayonetta กันนะครับผมนะ ระหว่างนั้นหัวย่อชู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 มาครับอืม หัวตอนนี้เราก็มีปืนเป็นของตัวเองแล้วปืนเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับไม่ใช่ปืนลูกโม่กระจอกกระจอกแล้ว โอ้โห หัว งอเจอส้นตึงมหาปลัย
So, I asked around, and some whale in Europe is trying to fence a huge rock on the black market.
อ่าฉันไป ถามคนมาแล้วแถวนี้ นะอื ม ตลาดมืด
He calls it the right eye,
เขาบอกว่าเป็นตา
saying it's part of some set called
อะไรนะ ไรอาย
the Eyes of the World.
เป็นบอกดวงตาแห่งโลก
Fits the bill of what you're after, don't it?
อืม
Now, here's the funny bit. The stone passes around the halls of power for hundreds of years,
เพชรจากเพชร
vanishes,
เพชรพระอุมาเนี่ ย
and then the black market goes white hot for the thing.
โอเค นี่มาที่ญี่ปุ่นใช่ไหมเนี่ยอ่าบิน
But the seller wanted an arm and a leg for it, to the point no one could stomach the price.
จอดที่ญี่ปุ่น ประเทศผมว่าเนี่ยทรงเกาะญี่ปุ่น อืม
So back goes the stone. But not before everyone figures out
โอเค นี่กำลังจะบินไป ไหน แถวแถวไหนวะ
where the guy is.
เนี่ย ประเทศก็ไม่บอก
<laughs> You're gonna enjoy doing this one, I bet. I love sticking it to the rich. Of course, when you do,
ฉันรักความรวยชะมัดเลย เอนโซแหน
don't forget your old buddy Enzo stuck his neck out on this one.
โอ้โหลงเครื่องบินปุ๊บอ่านั่งรถไฟ
Slide me a few fuzzoles out of the rich guy's pocket for my troubles, right?
ต่อ ไปถึงไหนวะเนี่ย
Anyways, you better get going before the trail gets cold.
แถวไหนแล้วเนี่ ย
Off to the middle of nowhere.
แต่อยู่ในโซนของยุโรปนะครับผม
Paradise of Europe. Vigrid.
วิกฤตวิกฤตเหรอ ฮะ อืม ยินดีต้อนรับสู่วิกฤต อ่าป้ายสุดท้าย อันนี้คือเบโยเนต้ายังอยู่อีกโลกหนึ่งนะครับคือถ้าเป็นพวกมนุษย์จะ ถ้าอยู่อีกโลกเนี่ยตัวมนุษย์จะเป็นแบบเหมือนแบบเงาดำๆอะไรอย่างนี้หน่อยนะครับผมอ่า คือคนอื่นจะไม่เห็นเบโยเนต้านั่นเอง อืมเดินมาแล้วเดินโอ้โหเชิด โอ้โหดังแบบเบโยเนต้าโหนี่เพิ่งมาเพิ่งเข้าเรื่องนะเนี่ย โอ้โห เดินแล้วจ้า เดินผ่านร่างคนอื่นได้นะครับผม โอ้เธอมาแล้วเหรอที่รัก ถึงเวลาที่จะตื่นแล้ว ดวงตาแห่งโลก อย่ากลัวไปเลยเด็กน้อยของฉัน แม่สาวสวยอืม ยังไม่ทันนั่นเลย ยังเพลงเพิ่งทำทำนองตีดเดียวเอง ผมว่าผมต้องติดลิขสิทธิ์อะไรสักอย่างไหนนั่นแน่นอนเพราะว่าเพลง Fly Me to the Moon เนี่ยเดาว่ามันน่าจะติดลิขสิทธิ์อะ ถ้าติดไม่เป็นไรผมก็ทำต่อแต่ถ้าผมก็กลัวอยู่ไงคือ มันจะมีปัญหากับ YouTube ผมไหมอ่าคือไอ้เรื่องเงินเนี่ยผมไม่ซีเรียสคือเล่นแค่ได้จบนั่นแหละอืม
So, this is supposed to be paradise?
เอาล่ะก็มาถึงวิกาแล้ว เออเจ้าอ๋อ ฮึบอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฟึบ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  ทางไหนทางไหน เช็ค อืม ทางนี้มั้งไหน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  ตื้อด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 ื้อฟึบ กำลังงงอยู่นะฮะไปทางไหนดีวะ อ้าวสัญญาณออดเตือน What the fuck นี่คืออาหยัง อ๋อเช็คอ่าสเฟียโอเค โอเคแล้วต้องมาทางนี้ต้องต่อย อืมโอ้ฮู้ เงาเลย เออไปเลย โอเคกดสองทีนะครับผมกระโดดสองทีเออเป็นปีก จะไปกับแสงสีกับปีกที่สวยๆนะครับอ่า ฟึบ เช็ค เป็นรู iron door ต้องหาบางอย่างมาใส่อ่า ยังไปไม่ได้นะครับผมฟู ฮึบ อืมเช็คอีกแล้ว อึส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  นี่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  ได้มาแล้วกุญแจ ฮึบ pick up โอ้โหเก็บอย่างนี้เลย ฮึบอ่าฮึบ โอ้โหถึงมาก็มีหมีเหลืองเอากุญแจฟาดเข้าไป อืม เออบอกให้นะฮะอาวุธของศัตรูที่เก็บดอกมาได้เนี่ยจะดีมากอืมแต่ไม่ได้อยู่ตลอดไงอ่า อึช ฮุบ ดึง อ่ะ ใส่เข้าไปเสียบ อ่าแพลตินัม ต่อไปก็ The Voyage Tower to the two Detail อืม เออ แล้วเราไม่น่ากด detail เลย <laughs> ช่างมันอยู่แล้ว อ่า โอเคครับ ตรงนี้ก็ต้องมาเช็ค อ่า เหลือคริสตัลสองอัน อันนึงถูกทำลาย โอเค เราต้องใช้วิดเรสนะ อ่า มันประมาณว่าแบบ ยังไงดีอะ มันเป็นเงื่อนไขอะครับผม เออ อือ เออเจอส้นตึกเข้าไป อู้อู้ไม่โดน ฮึฮ่อ อ้ว บางทีจังบางจังหวะมันดูยากครับ อืมอืมเออ ดิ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 โอ้อืมส้นตึกเข้าไปฮึ อืมไม่โดน อืมอืมอือเฮ้ย นี่ถีบเข้าไป อืม อืม อืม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 เรียบร้อย ฮึบอ่าแพลตินัม ไม่ใช่แพลตินัมประตูน้ำนะจ๊ะ ส่งจุ๊บแม่ โอเค นี่ก็กลับมา ก็คือผู้แสงสว่างกับความมืดอะไรอย่างเงี้ยครับผม อืม ต้องไปคู่ขนานกันไป ก็คืออัมบ้าวิทก็คือพวกพ่อมดแม่มดกับอ่าลูเมนเซสอ่าพวกนี้ โอเค แล้วก็ต้องกด อ่าเดท โอเค กด อืม แล้วคราวนี้ครับ พอเป็น bullet ก็รีบไปนะครับ อืม ฮึจุ๊บ นั่นแหละก็ได้มา ฮึยอฮู้ฮ่อ ว้าว อืม แมปเรียบร้อย ขึ้นไปเลยจ้า เฮ้คนสงสัย เอ๊ะ อะไร อะไรขึ้นมาเอ่ย แต่ไม่มีใครเห็น Bayonetta นะเจ๊ะ อืมอืม ชุบชุบชุบ อ่า คนงงงงงงวิ่งอะไรกัน วิ่งอะไรกัน ฮู้ฮ่อคือเรากดรัวๆอย่างนี้ไม่ได้ครับ เพราะว่ามันถึงจุดปุ๊บมันก็ Bayonetta ก็จะกระโดดอย่างนี้ ซึ่งมันเหมือนแบบว่าเรากดรัวมาก มันทำให้เสียหลัก มันเห็นว่ามันจะ delay นิดนึง อืม นี่มัน The Gate of Hell นี่นา นี่ไง
I knew it. This town's teeming with heaven's little helpers. It's making my buddies downstairs awfully nervous.
And your point is?
Some places in this world are closer to Paradiso or Inferno. The rat hole of a town you and I live in is close to both. But the Vigridians, it got a special air about 'em. They're closer to Paradiso than anyone should ever be.
เนื่องจากใน เรื่องผมไม่ค่อยรู้เรื่องเลยก็
And that shit just plain creeps me out.
แปลไม่ค่อย ได้เลย sorry ต้องขอโทษจริงๆนะครับเนี่ย อืม
I guess I'm gonna have to set up shop here and score me some halos. These stupid rings are worth a fortune back home. Since it seems you're a spoiler for a fight,
ฮาโลนี่มัน เหมือนคล้ายๆกับของโซนิกเลยนะ ครับผม
if you come across any of these, bring them to me,
ก็ไม่แปลกครับ เพราะว่าฮา
and I'll hook you up.
โลนี่เขาว่ามันของเซกาด้วยไง อืมอันนี้ของเซกาเหมือนกัน อืม
Another one looking to line his pockets.
ของค่ายเซกา
I'm beginning to see why Enzo is so fond of you.
มันเลยจะเอาของโซนิ กมาก็ได้ไม่แปลก ครับไม่ผิดลิขสิทธิ์
Real cute. But let's get one thing straight. Your fights are yours alone. I'm only here to watch my handiwork in action. So don't get any bright ideas about coming to me for help.
No. You get one thing straight. I'm not the slightest bit interested in the fact that you made these guns. If you get in my way, I will... How do the Americans put it? Oh yes. Bust a cap in yo ass.
Right on, baby. Right on.
แต่แล้วโรดันก็กลับไปที่ Gate of Hell แล้ว ก็เดี๋ยวเราลองไปดูหน่อยนะฮะ อืม เดี๋ยวแป๊บนึงฮู้อืม มีของไหมต้องเก็บมาให้หมด เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คทีสวย เมื่อกี้เรามาจากทางนี้ อืมงั้นเดี๋ยวลง Gate Gate of Hell หน่อย เดี๋ยวเก็บก่อน เออ ฮึบ อ่า ลงเข้าไป ไป Gate of Hell ไหม ไปสิ ฮั่วฮั่วฮั่วจูอืมฮึบฟึบมาแล้วจ้า แอนมาเลย อือหือใส่ก้นเอาใส่เอว
You here for business or pleasure? Either way, I'll hook you up.
แม่นิวฮอตซะด้วย มีสัญลักษณ์ด้วย ก็อาวุธรู้สึกว่ายังไม่มี accessory โอ้โห เราซื้อ อ่า นี่พวกไอเทม อืม ฮอต <laughs> ฮอตเลย หัวใจสามหมื่นเลยนะครับ คือเพิ่มหลอดเลือดอ่ะ อืม โอเค แอร์ดรอปดีกว่า ซื้อไว้หน่อยครับ หลบกลางอากาศน่าอืม มันจำเป็นนะครับ บางทีเราต้องหลบกลางอากาศเผื่อมีศัตรูกลางอากาศ ก็ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้ว ไปดีกว่า ไปเลยนะจ๊ะ วู้ฮู้ โอ้โหยาฮู อือเจ้าโหย ยาโห อียา โหฮูโหฮูโห นี่นะนี่นะนี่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  โอเค ก็ไปต่อเลยดีกว่า อืมนี่เนี่ยนี่เนี่ย นี่เนี่ย นี่เนี่ย โอ้ มีหนังสือ The Crystal Wish อ่าไม่ดูแล้วกัน Purple Butterfly มันจะเพิ่มเกรดนั่นทำให้เราใช้ท่าอะไรนะ พวกท่าพิเศษได้เร็วขึ้น อืม ฟับ เอ้ย นะเดี๋ยวเดี๋ยวอีกา อีกาไปไหนละ แวบแวบ เมื่อกี้เห็นอีกาแวบแวบ อืมจับมาครับมา ฟึบ โอเคก็มาถึงใจกลาง ว้าวช่างสวยงามเสียเหลือเกินโอ้ ดอกไม้สะพรั่ง โอ้โหแสงบนท้องฟ้าเปิดแล้วลูกจอกมาแล้วจ้า ฮึบ ลงมาอย่างนิ่ม อ่าพวกอัปเกรดขึ้นมาหน่อยมีชื่อว่า อัพอัพรัชใช่ป่ะ ลุมเธอเลย โอ้โหจะลุมเหรอจ๊ะนี่เสกปืนก่อน แอปสักนิดจะเกิดผล <laughs> เข้ามาเลยจ้า แต่เป็นห่วงเหลือเกินอืม อืมห่วงตัวเองอะแหละอู้ อือจ้า อ้าว เออกิโยตินจ๋าจัดการเลยจ้า อืออู้ โหนี่ฮะเราได้อาวุธของศัตรูมาเออดีมากเลยนะอืออืออือเฮ้ยโอ้โหอือทีบอืออืออือ โหโห อืมเอาส้นตึกไปกินอ่ะเก็บอืม อ่าโหโหนี่ต้องยิงต้องยิงอย่างงี้ยิงอย่างงี้อู้เจ้าเจ้าฮู้ฮู้นี่นี่นี่เนี่ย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  เฮ้ยนี่เข้าไปข้างในซะอ่าเหมือนในเรื่องชาแมนเลย เออ อืมเจอปืนทำเป็ด อืม ไม่ได้ทำเป็ดอย่างนั้นนะเออ โฮ่ อืมอืม bullet time โฮ่โฮ่ ย่า เจ้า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 นี่นี่งั้นไม่ต้องโชว์ขาอ่อนสิเออโอ้โห โอ้โหยิงเข้าไปใส่เข้าไปมีไหมฮะมีอยู่คนเดียว อืมอืมอะไรจ๊ะ ฮึอืม อันใหญ่ต้องไซส์ใหญ่ อืม ตื้อตื้อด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 ื้อ โอ้โหพี่เบิ้มมาด้วย อือหือ มีชื่อว่า Beloved ชื่อซน่ารักเชียร์ Beloved อืม เฮ้ยอู้ อืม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 เอ้ยชิบหายโดนจับ อืออือว้า ฮึบฮึ อืมอืม ฮ่อ ฮู้ อืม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  นี่นะ อู้ ไม่โดนไม่โดนเดี๋ยวเดี๋ยวได้เก็บก่อน อืมอืมอืมเอ้ยเดี๋ยว ไอ้จู้ฮู้ฮู้ไอ้จีเออทีบหลังแอน อืมโห อืมอืมเอออืมอืมอืมอือ ทีบกระเด็น อืมอืม อืมอืม finish climax จ้าโชว์ซะหน่อย อ๋องับ งับ อืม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 เออ อืม งับ อร่อยมากเลยครับเจ้านายนี่ชื่อเป็ด ต้นเงินงาม ได้แผ่นดิน จูจุ๊บ โอเคก็หยิบค้อนมาไอ้ขวานอื้อจ้วกลายเป็นอันเล็กในบัดดล อ่าได้แผ่นดินมาแล้วแผ่นดินคือนี่เป็นอาวุธนะครับผม ไม่เอาทำเป็ดด้วยค้อนไอ้นี่ดีกว่า ตึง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  เออเปิด เฮ้ย อืม อืมนี่ไง เฮ้ยจ้า เฮ้ยจ้า อืมเรียบร้อย เมื่อกี้ผมโดนตีด้วยมั้งอืมตอนที่กำลังเคลี้ยงขวา อ่าขวานอะ โอเค ฮึโอ้ฮูฮ่อเย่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 เออ อืม นี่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 อืม ไปแล้ว โอ้โหย้อนเออ อะไรเนี่ย งง
What are you doing?
งูทำอะไรอยู่เล่าไปกันเร็ว หืม เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยอู้ นี่เดินแอคยิงต้องแอคสักหน่อยอะรอด้วยรอด้วยจ้า อืมยิงจ้า มาช่วยยิงช่วยยิงช่วยยิงจ้า อืมมันต้องอย่างนี้ยืนแอนหน่อยค่ะเดินแอนนิดนึง นี่ แอนสักนิด อืมโอ้โหแอนสักนิดค่ะ กลัวทำไมคะเดินอย่างนี้ก็พอค่ะ อืมหลบค่ะไม่โดนค่ะ วู้ฮู้ ว้าว อ้าวนึกว่าเราโดน เม่มดเราโดนไปคนหนึ่งแล้ว อ้าวโดนไปง่ายคนหนึ่งเหลือแต่ฉันคนเดียวแล้วเหรอคะเนี่ย มาสิคะ มาสิคะ ไม่เอาค่ะมันเหมือนยังไงไม่รู้ค่ะ อืมอืมเออเออเอออืมเออ แอนค่ะ อู้ โอ้โหค่ะหลบยากค่ะเมื่อกี้ดูไม่ออกเลยค่ะ โอ้โหนึกว่าจะโดนค่ะ มันพูดได้ด้วยเหรอ เอ้า ไปดื้อๆ เฮ้อ ฮะ อ่ายืนแอนนะ โอเคยังได้แพลตินัม อืม ไป โอเค ไปเข้าเกตเฮลอีกทีหนึ่ง เอาไปให้กับโรดันนะครับผม ฮู้ฮ่อฮู้ฮ่อฮู้ย่อ เอ้ยอ่ะอ้อย่าย่าเอ้ยย่าโอ้ โอ้ฮ่อ
Well, well,
อ้าวอ้าว
an Angelic Hymns Gold L P.
อะไร เนี่ย Angelic Hum Go แอล พี
Got your hands on something awfully rare, haven't you?
อ๋อแผ่นเสียงนะ ครับผม
That thing is the perfect bait to coax out some of hell's ugliest. One note hits their ears, and a damn who's who of Inferno comes pouring out of the inner circles. Then I can use them to breathe life into what I make best. Weapons of mass destruction. Tell you what, you give me that record and I'll order up something so fiendish angels will cry at the sight of it. I'll just have to pop down to the tropics for a bit. So take a load off.
วางแผ่นเสียงไว้ตรงนั้นเดี๋ยวฉันมานะจ๊ะ วืบ จะไปเอาอาวุธต้องไปไอ้โลกนรกด้วย อืม Bayonetta กันรอ ตื้อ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  เออมาแล้วเจ้า ไปฟัดกับใครมาเออ
All done. He's a little rude,
เรียบร้อยแล้วโอ้โห
but he makes up for it with charm.
มันไปฟัดกับหมาอะไรมาวะเนี่ย อ่าปืนลูกซองนะครับผมออซี่โรส
Be nice to him, okay?
โอเค อาวุธ หกหมื่นกูไม่มีตังค์เสียใจด้วย ไปละ <laughs> ไปละไม่มีตังค์ <laughs> หัวหัวฮึอืม อ๋อแต่ปืนหลักปืน original ที่ให้มาก็ดีอยู่แล้วนะครับผมอืม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอนั่นดูก่อน มันกดอะไรนะ เข้าเมนูเข้าเมนูอ่านี่ไง มันก็ได้มานะครับผมแต่ มันได้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นคือ มันต้องถ้าจะซื้อแบบลูกซองคู่เต็มเหนียวเลยเนี่ยก็คือต้องซื้ออีกอันหนึ่งมานะฮะผม แต่นี่แค่นี้ อืม มันจะแบ่งเป็นเซต A กับเซต B ได้เดี๋ยวนะ
You want to touch me?
นี่เต้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมขอลองดูก่อนอ่านี่ไงเปลี่ยน A B นี่ อืม เดี๋ยวนะปืนลูกซองนี่อ๋อ อืมโอเคเราใช้ปืนนี้ดีกว่า โอ้โห อะไรวะ แกอีกแล้วเหรอ อืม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  อือโอ้ ไม่เห็นมือมัน ปล่อยปล่อยเดี๋ยวนี้อู้ ปล่อยปล่อยปล่อย อืมปล่อย โอ้โหเราจะรู้ไหมเนี่ยว่ามันจะกระแทกอืม อืมหลบสิคะหลบสิคะ อืมอืมอืมหลบสิคะนี่ขอตั้งหลักแป๊บนึงไม่รู้ไม่รู้ อืมอึสอึยังจะกระแทกอีกปล่อย ปล่อยอืมยังไม่ปล่อยอีกยังอีกยังอีก บอกให้ปล่อยไงปล่อย อู้ไม่ใช่ปล่อยอย่างงี้ฮึโอ้โหเกือบกดไม่ทันนี่ ชียังจะแอป โอเค ไปแล้ว <laughs> อู้ ยังอีกไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อน โอ้โหเราขึ้นไปตั้งหลักก่อนดีกว่าฮู้จ้า อืม อืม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  โอ้โหอืม อืม bullet time อืมอืม อืมโอ้ยโอ้โห อืม หัวหัว อืมอึสอึสอึส อืมฮึฮึฮึ อือนี่นะนี่นะ อืมฮึ bullet time อืมอืมเออขายแม็กจัดไป มาอีกแล้วสวัสดีครับพี่น้องผมมาอีกแล้วจ้า อืมจะจับเราแตะอ่างแล้วนี่จะมาแตะอ่างเจ้านายอัวเหรอ ตายซะจะมาแตะอ่างเจ้านายสุดที่รักของเรางับ งับงับงับ งับงับ ขอบคุณเจ้านายที่เลี้ยงอร่อยมากเลยฮะขอเลอะอีกสักนิดนะฮะ แป๊บเรียบร้อย <laughs> ได้ค่อยโกโดนสองดอก โดนหลายดอกอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อืมก็จบกันไปแล้วกับ chapter หนึ่งนะครับผมมาได้อะไรมาโกหรือเปล่า อ่าว่าแล้วต้องเป็นโก <laughs> โอเค Angel Bullet อีกแล้วจ้า ฮั่วอือย่อ พร้อมหรือยังจ้าพร้อมแล้วลุยเลยจ้า Lady Fire อืม headshot ไอเดี๋ยว อืมสิบแต้มตัวนี้สิบแต้ม อืม อืมเอ้ยเดี๋ยว อืม headshot อุ้ย จะเอาตัวคณะไอตัวปีกได้มันได้สิบแต้มเลยครับมา Rush over โอเคจะซื้ออะไรดี อืม เมกาไหมเมกาไม่พอ เอานี่ดีกว่า บูวิทัส อืม แล้วก็ที่เหลือแลกเป็นเหรียญ <laughs> แลกเป็นตังเอา โอเค Bayonetta ก็เดินทางต่อไป ฟึบ โอเคครับเอาเป็นว่าส่วนนี้ผมขอจบในส่วนของ Bayonetta part สองไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ใครที่อ่ายังไม่ได้กด Subscribe รบกวนช่วยกด Subscribe ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับผม ยิ่งไลค์ยิ่งแชร์กันด้วยยิ่งดีมากเลยนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้ากับเกม Bayonetta นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเดี๋ยวช้าก่อนโอ้ย โจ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 วืดวืดวืด วืดเหรอนี่นะไปเลย นี่ เออ ลงไปซะ ยังจัดจัดชุดต่อเนื่องนี่ เอาไปเอก อืม เอ๊ะกำลังขึ้นเต่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ